เวลาไปทานอาหารที่อร่อยๆอ่ะเราก็จะคิดถึงคนที่เรารัก เวลาเราไปเที่ยวในที่ที่สวยงาม เราก็จะคิดถึงลูกคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา เวลาที่เรา happy มากๆหลังการทำเลสิกและ ReLEx SMILE ค่ะ เราอยากให้คนที่เรารักได้ทำนะ ที่เราเจอทุกวันทุกวันคือคุณพ่อคุณแม่ที่หมอทำตาให้อ่ะก็จะพาลูกมาทำ หรือบางคนเนี่ยคุณตาคุณยายหมอทำต้อกระจกให้ คุณพ่อคุณแม่ทำเลสิกให้ พอคุณลูกโตอายุมากกว่า สิบเก้า ปีแล้ว ก็มาตรวจเพื่อเตรียมตัวที่จะทำเลสิกและ ReLEx SMILE ในกรณีที่เราอยากให้ลูกเราทำนะคะ ข้อจำกัดก็คือว่าอายุควรจะมากกว่า สิบแปด ปี และในอายุที่มากกว่า สิบแปด ปีนั้น จะต้องสายตานิ่งแล้วด้วยนะคะ ตัวเลข สิบแปด ปีเนี่ยเหมือนเป็นตัวเลขที่ให้ไว้คร่าวๆ แต่ข้อใหญ่ใจความอ่ะอยู่ที่ความสายตานิ่งมากกว่า เพราะความที่อายุยังน้อย สิบแปด ปีแล้วถ้าตายังไม่นิ่งเนี่ยเราทำไปเนี่ยอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้เร็ว แต่ถ้าตานิ่งแล้วหรือค่อนข้างนิ่งเนี่ยการเปลี่ยนแปลงก็จะน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ากรณีที่ต้องการให้ลูกมาตรวจหมอแนะนำให้มาเลยนะคะ แต่ว่าเราต้องอาจจะต้องมีประวัติแว่นนะ ว่าแว่นเดิมอ่ะที่เคยใช้อ่ะเปลี่ยนบ่อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าตานิ่งแล้วอะค่ะ เราทำให้คนที่รักได้เลย เราให้ลูกทำได้เลย นี่คือข้อจำกัดใหญ่ๆนะ ส่วนถ้าเราทำแล้วแล้วเรา happy แล้วเรานึกถึงคุณพ่อคุณแม่ หรือคุณลุงคุณป้านะคะ ก็คืออยากให้คนที่เป็นผู้สูงอายุในบ้านทำ การตรวจละเอียดจะทำให้เราทราบค่ะ ว่าจะทำได้หรือเปล่านะคะ คนที่อายุมากก็จะมีอยู่สองกลุ่มนะ กลุ่มหนึ่งคืออายุมากกว่า สี่สิบ ปี แต่ยังไม่เป็นต้อกระจก คนกลุ่มนี้ก็จะต้องดูแลเรื่องของทั้งตาไกลและตาใกล้ นั่นคือวันที่มาตรวจจะต้องดูเรื่องของ monovision หรือการลดค่าสายตาลงนิดนึงว่าไหวไหม เพื่อที่จะทำให้พึ่งแว่นน้อย แล้วก็ชัดได้หลายระยะ โดยที่อาจจะไม่ได้ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการตรวจตาละเอียดในเคสที่อายุเกินกว่า สี่สิบ ปี จะต้องดูว่าไม่มีต้อกระจกค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นต้อกระจกแล้วในบางรายเราไปทำต้อกระจกเลย เลนส์ที่เราใช้เป็นเลนส์พิเศษ เช่น multifocal trifocal lens ก็ทำให้เราพึ่งแว่นน้อยได้เหมือนกัน เป็นการรักษาสายตาที่เลนส์แทน และนี่คือคำตอบค่ะว่าเราสามารถที่จะแนะนำให้คนที่เรารักมากๆเนี่ยมาทำเลสิกและ ReLEx SMILE ได้ไหมนะ ถ้าสำหรับลูกหรืออายุน้อยก็จะต้องมากกว่า สิบแปด ปีและตานิ่งแล้ว ถ้าคนที่อายุมากเป็นพี่น้องเราเป็นพี่เราเป็นคุณพ่อคุณแม่เราก็ต้องมาตรวจละเอียดว่าจะสามารถแก้ปัญหาได้ทั้งตาไกลตาใกล้ได้ไหม แล้วก็มีต้อกระจกหรือยัง มีข้อห้ามในการทำหรือยัง เราทำให้คนที่เรารักเนี่ยมีความสุขได้เหมือนกันค่ะ แต่อาจจะเลือกวิธีนิดนึงนะคะ